เอาหน้ากากออกได้แม่ เออโชว์หน่อย
ได้ครับ ใส่เมื่อครับ
วันนี้อาหยีก็พาเด็กๆมาเที่ยวงานเกษตรที่มข.เป็นวันสุดท้ายนะครับผม ซึ่งก็พาเด็กๆมาเปิดหูเปิดตานะครับเขาก็อยากจะมาดูสินค้าอยากจะมาเที่ยวนะครับผมอาหยีก็เลยต้องมาเป็นบอดี้การ์ดพามานะครับ
นางยักษ์นะคะ วันนี้เรามีนมนาง
ตรงนี้เลยครับที่อาหยีชอบมากเลยนะครับ รถบัมป์นะครับผมโอ้โหสมัยวัยรุ่นนี่อย่างชอบเลยครับตรงนี้ก็เป็น signature นะครับเป็นจระเข้น้ำจืดนะครับผม เห็นไหมครับ จระเข้นอนอยู่นั่นนะครับผม โอ้โหตัวบักใหญ่เลยนะครับผมจระเข้น้ำจืดนะครับ ที่นี่ก็เป็นกรมประมงนะครับผมมีปลาสวยงามมากมายเลยนะครับผมก็เลยพาเด็กๆเข้าไปดูปลานะครับ เด็กๆก็อยากทานซูชินะครับผมก็เลยมาร้านนี้นะครับพากันเลือกซูชิเพื่อจะซื้อกลับไปทานนะครับ
อัน
ค่ะนี่ค่ะ
เอ้ยอย่าบังหน้าดิอย่าบัง
ผู้สนับสนุนนะคะ อร่อยค่ะ อร่อย อร่อย
เอ้ยย่าเปิดหน้ากากหน่อยดิ นานๆทีได้มาด้วยกัน
อร่อยค่ะ อร่อย
กลับแล้วครับ